พี่ป้อม ผมมีเรื่องเดือดร้อน
เองมีอะไรให้พี่ช่วยวะ ผมขอยืมเงินหน่อยพี่
เฮ้ย ไม่ใช่ ผมขอยืมตังค์หน่อยพี่
ได้ เองอยากได้เท่าไหร่ พี่ให้เองได้ แต่เองมีอะไรมาค้ำประกันพี่
ผมมีนี่ ลำโพง Marshall นี่คือลำโพงบลูทูธแพงมากนะพี่ ถ้าพี่เอาไปขายต่อ ยังไงพี่ก็ได้ตังค์
แล้วข้าจะขายต่อให้ใคร ถ้าเกิดมันจะมาซื้อกับข้า มันไปซื้อที่ร้านไม่ดีกว่าหรอวะ
ผมซื้อมาถูกมากนะพี่ ถ้าพี่เอาไปขายต่อ ยังไงก็ได้กำไร
เองซื้อมาจากไหนวะ ทำไมซื้อมาถูกขนาดนั้น ซื้อจนต้องแบบเอามาขายต่อได้เลย
ผมซื้อมาจากเพจ บ้านลำโพงโดยนายชาเย็น
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไปได้ซื้อปลากระป๋อง
ปลากระป๋องละมันดีมองใดปลากระป๋องละมันดีมองใด
บ่ต้องนับ